สวัสดีจ้า บักม่วง Mango Mango สิปอกบักม่วงให้ลุงเนาะมื้อนี้ วันนี้ไม่ให้กินไอศครีมนะจ๊ะ วันนี้ลุงต้องกินมะม่วง บ่รู้ว่าลาวสิแฮปปี้บ่ ถ้าลาวบ่แฮปปี้ก็คงคืนไอติมให้เพิ่นคือเก่า แต่ว่าก็ มันก็หอมดีอยู่จ้า บักม่วงอยู่นี่เนาะ มันบ่แม่นบักม่วงบ้านเฮาอะ ถ้าเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นี่ ลุงลาวบ่ปฏิเสธดอก <laughs> นางสิแบบว่า โอ้ย ยิ้มหน้าบานเลยจ้ะ ถ้าได้บักม่วงน้ำดอกไม้เนาะ บ่มีน้ำดอกไม้ก็กินบักม่วงบ้านเจ้าไปก่อนพ่อใหญ่ บักม่วงฝรั่งจ้ะ บักม่วงน่าจะเป็นอิมพอร์ตมาจากประเทศใดบุ บ่เคยเบิ่งป้าย แต่ว่าถ้ามาแต่ร้านไทยนี่หูหลูบใส่โลดจ้ะ เป็นบักม่วงบ้านเฮาโลด ก็เนื้อโอเคอะ เนื้อลาวก็แบบโอเคอยู่นะ เห็นบ่ แต่ว่าต้องให้เพิ่นชิมก่อน ให้เพิ่นซิมก่อนว่าเพิ่นโอหรือบ่โอ นะจ๊ะ ถ้าไม่โอก็เสร็จโจรนะจ๊ะ เสร็จข่อยแล้ว ลักซิมก่อน <laughs> ซิมก่อน ถ้าแซ่บนั่น ลาวบ่นั่น แต่ว่าถ้าอมเปรี้ยวลาวบ่กินอะ พ่อใหญ่อะ เนื้อดีมาก หน่วยนี่ตอนซื้อเป็นเงินไทยประมาณ 50 บาทนี่ละ เดี๋ยวขอซิม ชิมริมมันหน่อยหนึ่งเนาะ ว่าโอเคบ่ โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวข่อยสิเล็มในมัน <laughs> เล็มในมัน แล้วก็เดี๋ยวเอาเนื้อให้ท่านชายเนาะจ้ะ ถือว่าโอเคนะ รสชาติโอเคมาก แต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงขั้นน้ำดอกไม้บ้านเฮาเนาะจ้ะเนี่ย แซ่บมันหอมแซ่บคือน้ำดอกไม้บ้านเฮามันก็บ่ปานนั้น แต่ว่าก็ถือว่าโอเคเนาะ ถือว่าโอเค ประมาณนี้พ่อใหญ่อะ โอเคอยู่ เอขออนุญาตเล็มในมันก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว <laughs> จะเอาบักม่วงไปเสิร์ฟให้ลุง มะม่วงจ้า นี่ละ เสิร์ฟเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ลุงนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าเอด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ